โอเค นี่ตามสว่างเลยเนาะ สว่างจ้า เป็นผู้น้อยกับป้ามได้หอตั้งคันเนี่ย
ครับ อันนี้ทางเข้าห้วยไม้เดื่อนะครับ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับผม ที่ไม่สามารถสัญจรเข้าออกได้ ดูเส้นทางนะครับผม ถูกตัด ดินสไลด์ลงนะครับผม นะครับ ดูจากข้างล่างเลยครับ ซึ่งไม่สามารถสัญจรได้ ครับผม อันโน้นนะครับ เป็นทางโน้นคือเป็นจุดเชื่อมต่อ ที่ถูก นะครับผม นะครับ ดินสไลด์ลงมาจากข้างบนโน้นนะครับผม น่าจะประมาณสัก 30 ถึง 40 เมตร ลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังขนเสบียงลงไปที่หมู่บ้านนะครับผม
เนี่ยมีอะไรนะมันนะ
ลูกกี่เมตร หมู่บ้านแหละ เฮ้ย กี่เมตร
นะ โอ้ เปล่าไหมมั้ง
เออ เมตร
นี่แหละ นี่แหละ นี่
พี่เอ๋อะ บ้านล้อมเลย
บ้านล้อม
เออ รัดนี่กะ อ๋อ เดินมานี่เนาะ
เจ้า เออ เดี๋ยว
แต่บลือพะยอ